สะพานติณสูลานนท์นะครับ ที่เรา ข้ามมาจากฝั่งนั้นเป็น ฝั่งพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอหาดใหญ่ครับ มองผ่านจากห้องนี้ มองไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่คือทะเลสาบสงขลาครับ เมื่อกี้นี้ ตกใจเลยครับ เป็นหุ่น อันนี้ก็ ปาล์มน้ำมันครับ วิถีชีวิตของชาวใต้ครับ ก็ รีดแผ่นยางครับ ยางพารา อุปกรณ์รีดแผ่น แล้วก็เอาไปตากแดด หรือไม่ก็ลมควัน นี่น่าจะเป็น ลอบยักษ์ซะแล้วมั้งครับปลาเข้าไปในนี้ โอ้โหนี่ตกผมก็ตกใจแล้วครับเมื่อกี้นี้ โอ้วิธีนายพราน ล่าสัตว์นะครับ เขาเรียกว่านั่งห้าง ยิงสัตว์ นี่คือเสือโคร่งครับ ครับก่อนที่เราจะข้ามไปฝั่ง อำเภอสิงหานครนะครับ คือ สะพานติณสูลานนท์ ช่วงที่2ตรงนั้นนะครับข้ามไปฝั่ง อำเภอสิงหานคร เราก็มาเจอตรงนี้ครับ พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยานะเจ้าหน้าที่ก็ นำบัตรประชาชนของเราไปสแกนนะครับ ค่าเข้า คนละ50 บาทครับ สแกนเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวพี่จอดรถไปจอดด้านบนเลยนะครับ
ครับผม
จะมีลานจอดแล้วก็ตั๋วเนี้ยเอาไปยื่นเจ้าหน้าที่ตอนเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะครับ
ครับผม ครับได้ครับ ตอนนี้ก็ได้ขับรถขึ้นมาตรง พิพิธภัณฑ์นะครับ ข้างบนนี่ถือว่า มีที่จอดรถ เพียงพอนะครับมีที่จอดรถหลายจุดครับ แล้วก็มีหอคอยนั่นนะครับเดินขึ้นไป เมื่อกี้นี้ก็จะมีน้องๆนะครับ วัดสแกน ตรวจวัดอุณหภูมิก็จะมี เดินตามลูกศรครับ ลงไปชั้นล่าง นี่ก็จะเป็น ของชาวภาคใต้นะครับ แต่ละจังหวัด ของดีแต่ละจังหวัดพัทลุง สตูล ตรังนะครับ ยะลาสงขลา นี่ครับ นี่จะเป็นเศษ วัสดุอุปกรณ์ของใช้ในยุคโบราณนะครับ อายุหลาย น่าจะขึ้นหลัก ร้อยหลักพันปีแล้วครับสภาพ นี่ครับ เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำด้วยเหล็ก ชุมชนโบราณเขาสามแก้ว อำเภอเมืองชุมพร อันนี้เหมือน อุปกรณ์ทำพวกครกพวกหิน น่าจะสมัย มองผ่านจากห้องนี้ มองไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่คือทะเลสาบสงขลาครับ นี่เป็นแผนที่ คาบสมุทรนะครับเขียนโดยชาวโปรตุเกส เป็น นักภูมิศาสตร์ชาวกรีกนะครับแก้ไขครับนัก ชาวกรีกครับ ชุมชนโบราณเขาสามแก้วบริเวณนี้แล้วก็ ของจังหวัดชุมพรนะครับ ฐานประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมฮินดู สู่ ศรีวิชัย นี่ครับ เป็นคล้ายๆรูปศิวลึงครับ นี่ก็เป็นภาพการละเล่นของชาวภาคใต้นะครับ การฟ้อนรำ นี่ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็น คล้ายเรือกอและครับ เมื่อวานนี้ก็เกือบไปแล้วครับ ใครชอบ สะสมของเก่านะครับ พวก หม้อถ้วยชามสังคโลก เป็นกระบี่ที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆของจังหวัดภูเก็ตครับ ปืนโบราณ เป็นเส้นทางที่เราให้เราบังคับเดิน ไปตามจุดต่างๆครับไม่หลง เดินตามลูกศรครับ อันนี้ เหมือนในหนังแขกเลยครับ เรียกอะไรปิ้งมั้งครับเนี่ยตะปิ้ง เยอะแยะเลยครับ ของสวยของงามของผู้หญิงครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประเภทปืนผาหน้าไม้ ของมีคม เงี้ยวเงา อูขวานนี่ก็ใหญ่ มาเริ่มเถอะมาเริ่มมาเต๋อเลยนะครับเรียกว่าอะไรนะ ประเภท มีดแต่ละประเภท นี่ก็กริชประเภทต่างๆกริชชนิดเอก อันนี้เหมือน ไม้เท้าไม้ตะพด ลูกผู้ชายไม้ตะพดใช่ไหมครับ เมื่อกี้นี้ ตกใจเลยครับ เป็นหุ่น ปึ๊บ นี่เหมือนหุ่นมีชีวิตเลยครับ การปลูกข้าว นี่ครับเหมือนของจริงมากครับ อยู่คนเดียวก็ วังเวงครับ นี่ประเพณีการ เกี่ยวข้าว ของชาวภาคใต้ครับ นี่ครับ คล้ายๆภาคอีสานกันนะครับส่วนมากประเทศไทยก็ แต่ละพื้นที่ก็จะมีการทำข้าว เครื่องฝัดข้าว อันนี้ก็ ปาล์มน้ำมันครับ วิถีชีวิตของชาวใต้ครับ อุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรนะครับที่ เอา ปาล์มน้ำมันลง ก็ รีดแผ่นยางครับ ยางพารา อุปกรณ์รีดแผ่น แล้วก็เอาไปตากแดด หรือไม่ก็ลมควันให้แห้งจะเป็น นี่วิธีนะครับกรีดยาง พารา นี่ก็ มารับน้ำยางนะครับมาเอาน้ำยาง ขั้นตอนการทำยางพารา อันนี้เป็นหิน ต่างๆจะเป็นหินอัคนีหินตะกอน หินแปรนะครับ การเกิดของหินแต่ละประเภท อายุการเกิดจะไม่เท่ากันครับ หินดินดานพวกนี้ครับ นี่การย่อส่วน นี่อาจจะเป็นอุปกรณ์ ตำข้าว คกยี เพื่อให้ข้าวแตกเป็นเม็ดเครื่องฝัดข้าว คกถีบ อันนี้เครื่องหีบอ้อยครับเอา อ้อยยัดเข้าไปนี้แล้วก็หมุนหมุนส่วนมากเขาจะใช้แรง วัวแรงควายนะครับเพื่อให้หมุนให้มันหนีบอ้อย อันนี้ก็จะเป็นโม่ครับในพวกมันโม่บดคกบด เราลงมาอีกชั้นล่างนะครับห้องใหญ่มากครับเข้ามาต้องใช้ เวลาห้องนี้ก็จะเป็นห้องมีอุปกรณ์จับปลา หลายอย่างมีเด็กๆรุ่นใหม่เยอะนะครับที่ไม่สามารถ ทราบชื่อทุกอย่างได้หมด นี่ครับอุปกรณ์จับปลา มีทั้งกระทั่ง สุ่มไซลอก อันนี้เป็นสุ่มจับปลาครับ นี่ครับก็จะวิธี ยกตัวอย่างเพื่อให้ปลาไปอยู่ตรงนั้นปลากระโดด ทวนน้ำก็จะไปติด บริเวณร่องนะ วิถีชีวิตนะครับของคนแต่ละภาค ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็ อุปกรณ์ดักปลาปลาเข้าไปแล้วจะออกไม่ได้นะครับ อันนี้ห้องถัดไป นี่น่าจะเป็น ลอบยักษ์ซะแล้วมั้งครับปลาเข้าไปในนี้ มีเสียงนกร้องด้วยครับ โอ้โหนี่ตกผมก็ตกใจแล้วครับเมื่อกี้นี้ โอ้วิธีนายพราน ล่าสัตว์นะครับ เขาเรียกว่านั่งห้าง ยิงสัตว์ นี่คือเสือโคร่งครับ เสือโคร่ง โดยใช้ พวก สัตว์ป่าหรือหมูป่าหรือพวกเก้ง ล่อไว้ข้างในนะครับเสือก็จะเข้ามา เพื่อที่จะเข้ามาในนี้ครับนายพรานนั่น อยู่ข้างบนนั่นครับ เรือกอและครับของภาคใต้ วิธีทำพวกอุปกรณ์ เครื่องปั้นดินเผาครับ นี่ ก็จะใช้วิธี ก่อไฟสุม เอามาตี ผู้ชายก็มีหน้าที่ตีมีดนะครับปั้นหม้อ โดยใช้อุปกรณ์ทุบๆๆนี่ครับหุ่น ตอนนี้ก็น่าจะเป็นทำกระเบื้องทำ อิฐมอนนะครับนี่ต้องใช้วิธีเผาแบบนี้ จำลองภาพให้เห็นเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง กี่กระตุกครับ ผมเดินมายัน มาเจอห้องนี้ห้องกระต่ายขูดมะพร้าว กระต่ายขูดมะพร้าวแต่ละประเภท ของโบราณ ไอตัวนี้ รูปทรงนี้ไม่เคยเห็นเลยครับกระต่ายขูดมะพร้าว อันนี้เขาเรียกว่า เต่าขูดมะพร้าว รูปทรงแปลกตาดีครับ โดยเฉพาะนี่ เท่ดีจริงๆครับ ผู้หญิงขูดมะพร้าว เยอะแยะไปหมดแล้วครับ แต่ละรูปทรงไม่เคยเห็น กระต่ายขูดมะพร้าวโบราณ นี่ครับเป็นวิธี การขูดมะพร้าวนะครับ ภาคใต้นี่จะปลูกมะพร้าวเยอะ การช้างบีบกะทิโอ้โหนี่ไม่เคยเห็นนะครับ นี่ก็ ตัวปอกมะพร้าวครับ ชนิดทำจากเหล็กก็มีนะครับที่ขูดมะพร้าว ซอชนิดต่างๆที่ตัก บางทีก็เหมือนที่ตัก น้ำ กระบวยครับกระบวยทำจากกะลามะพร้าว แล้วก็ทั้ง ชุดกาแฟนะครับทำจาก ที่ตักทำจากกะลามะพร้าวครับ มาในห้องนี้ก็จะเป็น แบบพิมพ์ขนมต่างๆนะครับ เอาขนม ยัดเข้าไปในรูปพวกนี้ก็จะเป็นแบบพิมพ์ ก็กระเทาะออก นี่ครับ แบบพิมพ์ขนมไทย เรือ อันนี้น่าจะเป็นส่วน หัวเรือเอาไปประดับ นะครับ วาดได้สวยงามครับ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับหนังใหญ่ หนังตะลุงหนังใหญ่ หัตถกรรมเครื่องหนัง เป็นรูป เอกลักษณ์ของใต้นะครับไอ้เท่งตัวตลกในหนังตะลุงครับ นี่ครับหนังตะลุง หนังใหญ่ครับ สอนวิธีกรรม การ เจาะหนัง ในห้องนี้ก็ หัตถกรรมไม้ไผ่ต่างๆ บรรยายไม่หมดแล้วครับเยอะในห้องเพราะว่า เข้ามาแล้ว ของเยอะมากกว่าที่ผมคิดอีกครับ คุ้มกับราคา50 บาทครับ เดินขึ้นมาจากข้างล่างแล้วครับ เหนื่อยเหมือนกันครับ นี่ก็ บริเวณไม้ บ้านเรือนไทยครับ ว่าจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ รู้สึกว่าหมดแรงก่อน เวลาเหลือน้อยครับ บริเวณ กว้างมากครับเดี๋ยวนี้ เราเดินไม่ทั่วถึงแต่ละจุด สะพานติณสูลานนท์นะครับ ที่เรา ข้ามมาจากฝั่งนั้นเป็น ฝั่งพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอหาดใหญ่ครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ บนพิพิธภัณฑ์เกาะยอนี่นะครับ ที่ยังไม่ได้เดินมาถ่ายครับ สถานที่กว้างขวางมากครับ